MSR ค่ะ แป้งชลบุรีค่ะ ขอความเมตตาสอบภาวะค่ะ
ว่าใครมาใครมา แต่บอกคุณแป้งว่าใครมาใครมา
ค่ะ
คุณแป้งจะพูดอะไรจะถามอะไรยังไงหรือเปล่า
อ๋อ แป้งขอความเมตตาสอบสภาวะค่ะ
อ๋อ ไม่ได้มีคำถามอะไรเนาะก็สภาวะคุณแป้งก็พร้อมนะพร้อม มาสเตอร์คิดว่าคุณแป้งก็น่าจะ พร้อมที่ในวันที่เราจะได้เจอกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ วันนี้ สภาวะอาจจะมี เรารู้สึกวูบวาบที่กายเวลาที่เรานั่งสมาธิใช่ไหมมีพลังงานบางอย่างอะไรบางอย่างอย่างนี้นะเราอาจจะรู้สึกใช่ไหม เนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็น คนที่เราปรารถนาดีกับเขานะที่เราต้องการให้เขาไปในภพภูมิที่ดีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย แต่ที่จริงนะเขาเข้าไปแล้วนะ เขาเข้าไปแล้วนะเพียงแต่ว่า
หนูก็คิดว่าไปแล้ว
เหมือนกับว่าเข้ามา เห็นการกระทำมาดูการกระทำตรงนี้แล้วอาจจะเป็นสภาวะที่ มันดีงามเขาก็เลยมาร่วมมีการมาร่วม นะ
ค่ะ
ก็ดีงามนะสภาวะไม่ต้องไป ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร ที่มันเกิดสภาวะเมื่อตอนที่นั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
นะไม่มีอะไรก็ดีงามดีงามนะ
ค่ะน้อมนอบน้อมกับมหาบารมีท่านมาสเตอร์ค่ะ